สวัสดีครับ สวัสดีครับ องศาเดิมตลอดอะ หลังจากเวลาได้ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ ก็ อันนี้ก็ทำทำเสร็จแล้ว นี่ นะ ที่ต้องปิดไว้เพราะเมื่อคืนโดน ไอ้เหี้ยกดผิดโอ้ยขอโทษ สะบดแรงนี้ตลอดแหละ เออ เนื่องจากคลิปต่อผมว่าวานะ แล้วก็ เซเว่น Day นะครับ เอ่อ นี่คือวันที่สามนะ อ่า ลงตกอะไรขนาดนี้ไม่ตายโคตรเทพอะ อย่างน้อยก็ต้องขาหักมั่งอะนะ วันที่สามเนี่ยทำรอบบ้านแหละ คือตอนกลางคืนเราจะได้วิ่งเล่นได้บ้าง ไม่ใช่ยืนอยู่เฉยๆใช่ไหม ยิงไม่โดนนะครับ อะไรอะไร เมื่อกี้ที่เจอก็คือว่าเนี่ยไม่รู้ซอมบี้มันขึ้นไปได้ไงนะครับ ดังนั้นแล้วเราอย่าไว้ใจซอมบี้เด็ดขาด อย่าคิดว่ามันจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ บทมันจะฉลาดบางที อุ๊ยเหี้ย คือเข้าโดนเข้าข้างหลัง อ่ะ ไปไร้สาระ ตอนนี้ที่จะทำก็คือจะไป จะไปทะเลทรายตรง ตรงนี้นะครับ ไป ไปทะเลทรายกันดีกว่า ทะเลทรายเพื่อ อ้าว ของก็ไม่ได้เอามา อุ๊ย ทำอะไรร่วง เอ่อ เดี๋ยวนะ พลั่วใช้ ใช้สามอัน กลับไปเอาดีไหมเนี่ย คือจะไปขุดทรายนะครับ ตัดไม้ก่อนดีกว่าเนาะ ไหนๆเราก็มีนี่เนาะ อ่ะ ไปตัดไม้ ตัดไม้ คือไม้มันจำเป็นนะครับ นั้นนู้นอันนี้ก็ต้องใช้ไม้หมดเลยใช่ไหม เราจะตัดแต่ต้นสนนะ เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ย โดนนิดนึง แล้วก็ถ้าเจอเบอร์รี่จะเก็บเบอร์รี่ด้วย เบอร์รี่นี่เราเอามาปลูกได้นะครับ ปลูกในนี้ ถ้าจำไม่ผิดปลูกได้สามอย่างนะ เบอร์รี่แล้วก็ ข้าวโพด แล้วก็มัน ตอนนี้มีมันแล้วนะครับ ผมตัดสินใจแล้วผมวิ่งไปหาทรายดีกว่า เนอะ ดูตัดไม้มันก็น่าเบื่อ วืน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 อยู่เงี้ย ตื่นเต้นดีกว่าเนอะ พูดคนเดียวก็ได้เนอะ ถูกทางไหมเนี่ย ถูกนะครับ เออ ในดงหญ้าเนี่ย ผมเคยเจอของที่หลบอยู่ในดงหญ้าด้วยนะ เราไม่เคยผ่านมาทางนี้ เออ ไปดูในบอร์ดของต่างประเทศอะนะครับ เขาขุดกันไปชั้นร้อยกว่าแล้วนะ อุ๊ย ชั้นร้อย ร้อยยี่สิบเจ็ด อืม เจอเบสล็อกด้วย เห็นความสำคัญของน้ำยัง เอ๊ะ บ้านหลังนี้เคยเข้า เคยเข้าให้ดูยัง ยังนะครับ เคยแล้วแหละ แต่คนละคลิปกัน ในบ้านเนี้ยจะมี จะมีที่ซ่อน ซ่อนปืนก็คือที่เซฟ อยู่ในเซฟนะ ก็ ก็ของก็แรนดอมอะเนอะ แต่ว่าที่เคย ที่เคยเจอที่รู้สึกว่า แตกต่างกับเพื่อนก็คือ เจอ Rocket Launcher นะครับ ต้อง ยิงหัวนะครับ ดูจังหวะโยกพอดี นี่ก็เป็นต้นไม้เหมือนกันนะ เป็น โอ ทรี พอ พอ พอตัดแล้วจะเป็น จะเป็นไม้ <coughs> ขอโทษไอ ว่าแต่ผมเอาอาหารมาหรือเปล่าเนี่ย หิว หิวแล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เคยอยู่จนถึงหิวอะ หิวตายหรือเปล่าไม่รู้ เออ เอามานี่หว่า อ่า บ้านนี้มีพิเศษคือตรงนี้นะครับ อ่ะ โอ้โห ทั้งทีเนาะ สามารถ โม้เข้ามา อันนี้ คือ เนี่ย ในอนาคตมันก็น่าจะทำอย่างอื่นได้เนาะ แต่ในปัจจุบัน ในปัจจุบันยังไม่รู้ว่าทำอะไร นะครับ อย่างอื่น อย่างอื่นพอรู้แล้วนี่ เมล็ดมัน ปลูกมัน ผมยังไม่ลองปลูกนะครับ ว่าปลูกยังไง จะพอปะเนี่ย ใช้สี่ สี่ อันนึงใช้ ใช้สี่อัน ใช้ งงง่ายผมบ่นอะไรคนเดียว คือพวกนะครับ ใช้ ในการคราฟนะ ใช้ อินกอตเนี่ย สี่อัน ใช้เหล็กที่ถลุงแล้วนะครับ สี่อัน แล้วก็ไอ้สครับเนี่ย ไอ้เหล็ก เศษเหล็กเนี่ยนะครับ ในการทำ ทำเหล็กถลุงเนี่ยก็ จะใช้ สามอันใช้หนึ่ง แต่ก่อนผมเคย ขึ้นมาต่อยแล้วได้นี่หว่า ดังนั้นเราก็ต้องใช้สิบสองอัน อ่ะพอดี นี่ไง เนี่ย โอเค พอดีเลย ทำสติ๊กหนึ่ง หนึ่งสติ๊ก หมุ นี่พลั่ว จำได้ สอนวิธีครับพลั่ว <laughs> ไปเลยดังนั้นเรา ของที่ได้ อยากได้ได้แล้วนะครับ โอเค ไม่แวะไหนแล้ว <coughs> แวะรถทีหนึ่ง รู้ด้วยความรวดเร็ว อืม ไม่แวะนี่แม่โกรธแล้วเนี่ย อ่า และเรียบร้อยนะครับ เจอทะเลทราย ทะเลทราย มีไอ้นี่นะ ชนไปแล้วเลือดลดนะครับ แต่ถ้าต่อยมันแล้ว มันจะมีลูกให้เก็บ ลูกนี้ก็กินได้ แล้วก็ อันนี้ นี่แหละ เอาไปทำ เอาขวดอะ เนี่ยก็กินได้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่มีอะไรเป็นหญ้าเฉย แล้วพูดทำไม นี่ อ่า อันนี้ อันนี้กิ่งไม้เก็บได้นะจ๊ะ อันนี้ อันนี้ อะโลเวล่า อะโลเวล่านี่แหละที่ทำ อะโลเวล่าครีมอ่ะ นี่ เอาขาเป็นไอ้นี่ได้ นี่ เห็นไหม เป็นเน็ตได้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอเค เก็บ ไม่ใช่เวลาเนี่ย ตอนนี้ก็คือมาเอาทรายนะครับ แล้วเดี๋ยวไปนอน นอนที่ไหนดี เนี่ยเสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พอแบบทะเลทรายแล้วเสียงร้องอย่างเงี้ย น่ากลัว น่ากลัว ไอ้เหี้ยเอ้ย ร้องทำไมหรอ กลัวนะเว้ย มาก็ใช่ว่าจะมาทำอะไรได้ด้วยนะ เฮ้ย แล้วมันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โอ้ เนี่ย อย่างกับโดนของไม่มีคม มาจากข้างหลังด้วยอ่ะ เนี่ย ถึงเวลาเราต้องกินยาแล้วแหละ เนี่ย แบนเดดก็ได้มา อืม แล้วมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย แล้วจะเอาเวลาไหนไปขุดของเนี่ย อันนี้ก็เยอะ อุ๊ โดนไอ้นี่ โดนไอ้นี่ สามโมงแล้วด้วย เอ่อ มาเก็บทรายเพื่อเอาไป เอาไปทำ อะไรอะ ที่บอกไป คอนกรีตนะครับ คอนกรีตเสริมเหล็ก ต่อยเอาก็ได้ แต่ว่าอันนี้จะเร็วกว่านะจ๊ะ แล้วมีอีกอันนึงที่อยากได้ก็คือว่า อุ๊ย ไอเนี่ย โคลนนะครับ เคลย์อะ แต่ว่ายัง ยังไม่รู้ว่า เคลย์มันอยู่ตรงไหน เกมนี้เหมาะสำหรับคนยิงปืนไม่แม่นอะ <laughs> คนยิงปืนแม่นก็โอเคนะ เล่นได้ไม่ได้ว่า แต่คือผมมายิงปืนไม่แม่นเนี่ย แล้วแบบเป็นไหมสบาย โอ้ย เมื่อกี้เห็นไหม เนี่ย เออ คือในดินบางทีแบบมันมีของเลยนะ ไม่น่าขุดเลย เมื่อกี้เนาะ ในดินในพงหญ้านะครับ ถ้าเราเอาเมาส์เอาเนี่ยไปชี้เนี่ยบางทีมันก็จะเจอนะ เหี้ยอะไรอีกเนี่ย เอาไปสักชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งหกสิบสี่ก้อน สักกองหนึ่งนะครับ เราไปเสียเวลาตรงบ้านหลังนั้นนะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านทันกันไหมเนี่ย อ่าเห็นไหม ฝังอยู่ในทราย ในหญ้าก็มีนะครับ ไม่ใช่แต่ในทราย มันไม่เหมือน Minecraft อะ Minecraft มันแบบขุดสบายใช่ไหมกลางวันเนี้ย ถ้าเจอฮีโร่บายก็อันนั้นก็โคตรซวยเกินไปอะ อัน แต่ตอนเนี้ยต้องแบบ ตื่นเต้นอะ มาข้างหลังด้วยอะ ตีไม่ตายหรอกแต่มันเสียว ต้องทำงานแข่งกับเวลา ได้แล้วก็ไปเก็บไว้ก่อน <laughs> ไม่ใช่ว่าจะจำเป็นนะครับ เพราะว่ายังไม่มีหิน ไม่มีสโตน ไม่มี เออ ไม่มีสโตนนะครับ คอนกรีต คอนกรีตหนึ่ง หนึ่งบล็อกนะครับ ใช้ทราย เอ่อ ไม่ใช่หนึ่งบล็อกสิ ใช้ทราย สี่ สี่อัน เห็นอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า ขุดไปแล้วมันก็ มันก็หายไปเลยนะ เนี่ย ถ้าเราไม่เหนื่อยนะครับ มันจะสองที ได้เงี้ย ห้าสิบห้าแล้ว ขุดคอนกรีตเพื่อไป บุข้างบ้านนะครับ บุไม่ใช่บุก่อ ก่อบ้าน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ พอแล้ว หม้อ เก็บอะโลเวล่าไปเพื่อทำเป็นเดทนะครับ ทุ่มหนึ่งวิ่งกลับทันไหมอ่ะ อยู่ในดงหญ้า อันนี้เอาไปทำเป็นเป็นบล็อกได้ เก็บหมดอะ วิ่งกลับไปด้วยทางนี้ หกโมงแล้วนะครับ พอแล้ว วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ รถเราอันนี้ดูแล้วเนาะ กลางคืนมันจะวิ่งนะครับ กลางคืนถ้ามืดอะมันจะวิ่งอุ้ยอยู่ข้างบนเนี่ยดังนั้นเรานอนบ้านนี้ไม่ได้อะนะนู่นขึ้นไปข้างบนเชียว กลางคืนมันจะวิ่ง พอถึงเวลากลางคืนมันจะวิ่งแต่ว่า สามทุ่มมันจะวิ่งเข้าหาเราตอนสามทุ่ม คือกลางคืนเนี่ยพอฟ้ามืดปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มวิ่ง มันจะไม่สนถ้ามันเห็นเรานะ แต่ว่าพอเวลาสามทุ่มเนี่ย คือเห็นไม่เห็นมันก็จะวิ่งเข้าหาเราได้นะ มาแล้วอยากตัดไม้อะครับ ทุ่มหนึ่งแล้ว เกมนี้คล้าย DayZ อย่างก็คือว่าเราจะตายกับการที่เราโลกนะครับ ถ้าเราไม่โลกก็ไม่ตาย ผมมาตกเมื่อเมื่อเมื่อวานอ่ะไม่ วันที่สองอะนะ ขณะที่กำลัง ก่อ ก่อไม้อยู่อะรอบบ้านน่ะแล้วตกอะ ความจริงก็วิ่งขึ้นบันไดทันแหละ แต่แบบเราโลกอะเราก็วิ่งวนๆวนๆอยู่สักพักดีไม่โดนติดตายเฮ้ยเจอ บ้านสุดที่รักตอน ทุ่มยี่สิบ ก็มี คนที่บ้านรอรับเราอยู่ ยังไม่วิ่งเห็นไหม ปั๊บ โอเค ขึ้นบ้านได้เรียบร้อยนะครับ กลับบ้านอย่างปลอดภัย ปืนมันเก็บก่อน เห็นไหม ปืนมันเยอะเยอะ ในนี้ใส่น้ำ ในนี้ด้วย เก็บไว้ขวดเดียวพอนะครับ เก็บไว้กิน ใส่อาหาร สแปมหาได้เยอะนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ชิคเก้น อันนี้ ชิคเก้นเหมือนกัน โอเค ของนั้นเก็บไว้กับตัว ขวดเปล่านะครับ ว่างไหม ว่างอยู่ ใส่อันนี้ไปก่อนเนาะ ต้นไม้เนาะ ผักเผือก ตอนนี้ข้างล่างเขาก็มีปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้ ก็ ก็เราก็อยู่ข้างบนเนาะ อ่ะใส่ทรายไปด้วย เอ้า หกสิบสาม ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ อ่า อันนี้สำรองเนาะ อ่ะ เรียบร้อย ก่อนที่ฟ้าจะมืดลงนะครับ ก็ อ่ะ กินน้ำกด กดซะงั้น ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตาม หวังว่าคลิปนี้จะดูแล้วสนุกเนาะ ความรู้อ่ะไม่ ไม่ ความรู้มันอยู่ในหนังสือ ความสนุกมัน มันหายากอ่ะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ หวังว่าชอบนะ ผมว่าว่า ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้า ถ้าอยากดูต่อก็ ซับสไครบ์ ไว้ ถ้าต้องการถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้ารู้ก็จะบอกเนาะ ไปแล้ว สวัสดีครับ จะหาพระอาทิตย์ได้ดู <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย